มีน้ำแตก นี่คือนักล่าในตำนานนี่
วิศวะสถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ยแบบ
เก็บมาหมด ปี1ปี2ปี3ปี4หมาล่านมเด้ง สาขาแรก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับนิ่งกับจีอีกแล้วเหรอเนี่ย
แล้ว
พบกับเราในรายการ
หนู
หนู
หิ
หิว
ว
เสียงหิวขนาดนี้
<laughs> หิวมากแหละ วันนี้เราจะไปไหนเนี่ยโห ใน
ฝนตกอีกแล้วค
บรรยากาศ แบบนี้ฟ้าครึ้มครึ้มฝนโปรยโปร
ือฝนตกกันอีกแล้วค่ะอีกแล้วค่ะอีกแล้วแล้วก็อีกแล้วแล้วก็ยังจะออกมาอีกอะเนาะ
ย เราหิวไงเราหิวไง
ก็เราหิวเราก็จะกิน
ก็เราหิวเราก็ต้องออกมาหาอะไรกิน วันนี้เราจะไปร้านอะไร
ร้านหม่าล่าอะไรตั้งโต๊ะ
หมาล่าตั้งโต๊ะหมาล่าตั้งโต๊ะ อยู่ที่แถวนี้เหมือนเดิมค่ะแถวราชพฤกษ์นะ ก็เราก็เดินทางมาจากถนนชัยพฤกษ์ใช่ไหมก็มาเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้า ถนนราชพฤกษ์ขับมาตามทางจุดสังเกตคือเราจะเห็นตรงไอ้เนี่ยร้านมาเลพิซซ่า
อ๋อ
เสร็จแล้วนะเราก็ชิดซ้ายร้านตั้งโต๊ะหมาล่าก็จะอยู่ริมถนนเลยง่ายมากหาง่ายมากๆ
ตอนนี้เราก็อยู่ไหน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 
ร้านตั้งโต๊ะหมาล่า
ใช่ดูความหม่าล่านี้แบบ ซึ่งเราก็พามากินของอร่อยกันอีกแล้ว แล้วก็ตากฝนมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปกินของอร่อยกันซึ่งตอนนี้เราต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องแบบเลือกก่อนเพราะว่ามันต้องรอย่างอีก
ใช่เลือกแล้วก็ไปย่างแล้วก็ไปคลุกหม่าล่าเดี๋ยวมาดู
ใช่ วันนี้แบบ เผ็ดนะวันนี้วันเผ็ดนะแต่ว่าเผ็ดไม่สู้เราเข้าใจไหม คือแบบเขาเรียกว่าอะไรของเราอ่ะพริกทั้งสวนก็
พี่ถ้าสดก็
สู้ไม่ได้อ่ะ
สู้ไม่ได้
ก็อย่าง
ไป
ไป
ค่ะ ไปเลย เอาทุกอย่าง
โอ้ กินนะกินนะรู้อยากได้กิน
ทุกอย่างหลังละอย่างละ10
โอ้ยเมื่อกี้ฝั่งนี้เรายังไม่ได้สั่งเลย
ว้าว
อันนี้มันคืออะไรอะคะ
ชีสอันนี้คือชีสกินชีสป่ะอันนี้ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไส้กรอกชีสก็อร่อยน่าใช้อยู่
เอามีชีส
รู้แค่หมูสามชั้นอร่อยมาก
โอ้
โอ้
ไม่เป็นไรอันนี้คือเจ้าของร้านหรือพิธีกรคะเนี่ยทำไมสวยจังอะ
อันนี้ สวยแล้วก็แซ่บนะ
ทุกอย่างอะค่ะบ้ายออยู่
เออบ้านยายจะสวยแถมเยอะแถมเยอะได้เลยช่วงอีกช่วงอีกเผื่อเราได้ของกินฟรี
ได้เลยค่ะ
สวยแล้วก็แซ่บ
อ่ะ
ยิ่งกว่ามาล่าอีกโอ้มาแล้วท็อปปิ้งเป็นท็อปปิ้งอันนี้มีอะไรบ้างคะ
ใช่ สวยจังอะเปลี่ยนพิธีกรไหมคะตอนเนี้ย
อันนี้มีอะไรบ้างคะ
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัว signature ของร้านเรานะคะก็คือตัวพริกหม่าล่า
อ๋อ หม่าล่า
ใช่แล้วก็ที่แตกต่างจากร้านอื่นเนี่ยจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็จะมีตัวหัวไชเท้าดองอาจารย์
โอ้โห
แบบสไตล์เกาหลีมากอะตอนเนี้ย
ใช่
สไตล์แบบ Korea Korea
อันนี้คือไม่ว่าจะสั่งแบบกี่ไม้หรืออะไรยังไงเนี่ยทางร้านอาจจะมีตรงนี้ให้เลยใช่
มีเสิร์ฟให้ตลอดโอ้โห แล้วเรามาค่ะคือถ้าเราชอบกินนี้เราก็มาทีละไม้มาทีละไม้
ใช่
ได้ได้
ได้เลือกได้
ไม่ว่ากัน
ได้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเรารอหมาล่ามาเสิร์ฟ
มีท็อปปิ้งด้วยอ่ะเลิศอ่ะ
พอเห็นร้านหม่าล่าอย่างนี้บรรยากาศเขาดีมากเลยนะ
มากเหมือนร้านเหล้าเลยอ่ะจริงชิลมากไม่
เออ ไม่เคยเป็นร้านเหล้าอะไม่รู้เป็นยังไงอะ
อุ้ย ไม่เป็นแบบนี้เลยค่ะลมพริ้วๆแล้วก็แสงไฟแบบสลัวสลัวแสงไฟ
เออสลัวสลัว
สวยๆดูดีร้านแบบน่ารักมากมันแบบ
แบบอารมณ์แบบจีนๆหน่อยเนาะ
ไม่เหมือนนะร้านหม่าล่าทั่วไปอ้าวพี่อุ้มมาแล้ว
น่ากินจังเลยอ่ะ
โอ้
นี่เลย
ดูพริกอื
เจ้าของร้านอ่ะ
อ
เจ้าของร้านสวยจัง
อื
อะไรน่ากิน
อ
เออหมาล่าหมาล่าหมาล่า
หม่าล่าเนาะ
โอ้โห
โอ้อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย
แซ่บแซ่บแน่ๆมีอะไรบ้างคะเนี่ยพี่อุ้ม
แล้วก็ ลอง จิ้มได้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นที่
ลองจิ้ม
signature เลยก็คือจะเป็นตัวเนื้อโคขุน
ตัวนี้โอ้
ใช่เนื้อโคขุนเลย
ไม้ใหญ่มากอ่ะ
เนื้อโคขุน
ทุกอย่างนี้คือเริ่มต้นแค่แบบ10
ค่ะ
บาท15 บาท
ราคาถูกมากทุก
ใช่
เลิศราคาดี
คนแล้วดู ชิ้นใหญ่ไม้ใหญ่มากคุ้มค่า
ค่ะแล้วก็จะมีแบบผักด้วยแซลมอนเบคอนเข็มทองคือเมนูที่ร้านเรามีแบบเมื่อกี้ยาวมาก
เยอะ
ยาว
ประมาณ
มาก
ค่ะ
60กว่าเมนูเลย
ใช่เยอะมากจริงๆอันนี้
ค่ะ
ใช
ยอมรับ
ค่ะ
่
แบบอยากให้พี่อุ้มแบบฝากร้านหน่อยค่ะ
ก็
ค่ะ
ร้านของเรานะคะชื่อร้านตั้งโต๊ะหม่าล่าปัจจุบันนี้มีทั้งหมด15สาขา ใช่ใช่เปิดมาประมาณ2 ปีครึ่งเนี่ย15สาขา
อ๋อ
ค่ะแล้วก็การันตีเลยว่าทุกสาขา 15 สาขาของเราเนี่ยจะเป็น feel บรรยากาศแบบนี้ ใช่เพราะว่าเราจะค่อนข้าง concern เรื่องที่ว่าแบบมาปุ๊บเนี่ยเออคือแบบได้ทุกอย่างอ่ะ เออจะนั่งดื่มนั่งคุยนั่ง chill นั่งทานจริงจังได้ทุกเพศทุกวัยเพราะว่าเรื่องความเผ็ดของเราเนี่ยเราก็รักษาระดับได้ด้วยเลือกระดับได้ว่าเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลางเผ็ดมาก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 
คือถ้าแบบเผ็ดไม่พอก็จิ้มต่อได้
ใช
กินต่อ่ได้มีท็อปปิ้งเพิ่มอีก
ใช่ ใช่เลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวพริกน้ำจิ้มอาจาดแล้วก็ทุกอย่างในจานเนี้ยรวมถึงการหมักเนี่ยเราคิดค้นเองหมดเลย เราไม่ได้แบบว่าไปซื้อสำเร็จรูปมาแล้วเรามา adapt เพิ่มเราทำเองหมดเลย ใช่แล้วก็
โอเคค่ะ
เราทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันเข้ากันจริงๆในเนี้ยมีทั้งหมดอยู่4อย่างนะอันนี้1อันนี้2อันนี้3อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาอันเนี้ยผสมกับอันนี้
อ๋อเป็นแบบว่า
มันก็จะเป็นน้ำจิ้มอีกสูตรหนึ่ง
รสชาติแบบนึง
ใช่
ความเผ็ดแซ่บไปอีก
ใช่ค่ะ
แล้วช่องทางการติดต่อของร้านล่ะคะ
ก็อันดับแรกก็คือ Facebook นะคะชื่อตั้งโต๊ะหม่าล่า
ตั้งโต๊ะหม่าล่า
ใช่แล้วเราอยากจะรู้ว่ามีสาขาไหนใกล้เคียงบ้างก็ทักมาบอกได้เลยหรือว่าติดตามดูในเพจได้เลยส่วนเบอร์
ได้
อ๋อโอเค
โทรก็จะเป็น 064-305-9090 ค่ะ
หมายอันนี้เขาบอกว่าเด็ดมาก
เนื้อโคขุนอ่ะ ปกติชอบกินเนื้ออยู่แล้ว หอมอ่ะหอมหม่าล่ามากเลยอ่ะ
นุ่มมากอ่ะแบบ อันนี้คืออะไร หนังไก่แน่เลยของแก
เอ็นคอไก่
เอ็นข้อ เอ็นไส้ใช่ไหม
เราลองกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เฮ้ยกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วอร่อย มีน้ำแตก <laughs> มีน้ำออกมา ชีสข้างในอร่อย อร่อย
อันนี้แบบมีชีสไหม การจะมา
มีน้ำมัน
โอ้ยมันเป็น
เอาวันนี้เรามากินหม่าล่ากันอยากให้เล่าประสบการณ์การล่าของแต่ละคนหน่อยว่ามีประสบการณ์การล่าอะไรที่มันแบบแซ่บๆซี้ดๆกันบ้าง
โอ้โห ประสบการณ์การล่า
บอกเลยว่าสีคือนักล่าในตำนานนี่เก็บมาหมด เก็บมาหมด เก็บมาหมด ปี1ปี2ปี3ปี4
พูดแล้วนะเขินนะ
หนุ่มในคอลเลกชันน้องคนนี้น้องคนนั้นพี่คนนั้นพี่คนนี้น้องสี่พี่สี่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเขาจะเก็บมาทุกคอลเลกชันเขาจะล่าไปหมดทุกคณะวิศววิทยา นู่นนี่นั่นเขาเก็บมาหมด คนนี้นักล่าในตำนาน
คือนี่น่ะ ในห้องอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เอาแบบใกล้ๆตัวแบบว่าในคณะอย่างเงี้ยจะไม่เอาไปนู่นเลยจ้าเดินไปไกลหน่อยเอาแบบวิศวะสถาปัตย์อะไรอย่างเงี้ยแบบคือถ้าในตึกอ่ะคือในคณะอะไรอย่างเงี้ยมันใกล้ไงมันจะแบบไม่ดูแบบมันจะไม่สนใจเพราะเราจะไม่รู้เลยนะว่าแบบว่ามันมีอ่ะคือแบบ <laughs> คือมันเงียบมากแบบเก็บเงียบมากคือเจออีกทีอ่ะเจอกับหนุ่มวิศวะไหนเรื่องชอบว่าแบบอ้าวไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ย
ฝึกไว้ฝึกไว้ต้องจำเป็นบทเรียน
ตอนนี้นะคะเราก็อิ่ม
อิ่มมาก
แล้ว แล้วก็ จ่ายตังค์หน่อย
จ่ายตังค์ขอตังค์หน่อย
เอาไม่ได้เอาตังค์มา
พี่ขอตังค์หน่อย
ขอตังค์ไม่มีตังค์อ้าว
อ้าว เราไปทำงานแล้วแหละ
ไปปิ้งแล้วไปล้างจานแล้วตอน
ไป ปิ้งหม่าล่าใช้นี่ก่อนปะ โอ้ เป็นไง
ให้พี่อุ้มสอนให้พี่อุ้มสอน
เป็นไงคะอย่างนี้
ปิ้งยังไง
ก็ได้อย่าให้ไหม้ก็พอค่ะ
อ่ะปิ้งยังไงอย่าให้ไหม
ฮึบฮึบฮึบ
เรารอดใช่ไหม
ฮึบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
กลัวแหละอันนี้กลัวแหละ
ย แบบนี้
รอนิดนึงนะ
เป็นยังไงก็ได้อย่าให้ไหม้ก็พอ
คือท่านี้ได้อยู่นะเห็นอาชีพในอนาคตรับสมัครเพิ่มไหมคะ
ได้ไหม อนาคต หมาล่านมเด้ง สาขาแรก เด้ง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 อยู่ข้างหน้า เด้งเด้งเด้งให้มันเข้าท่า
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันเหมือนดีอ่ะ
ไป
ได้อยู่ดีได้อยู่
ได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ใช่ไหมคะ
ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วปิ้งยังไงก็ได้ อยากให้ไหมก็พอแล้วก็ต้องสุกด้วยนะต้องสุกด้วย ไม่อันนี้ยังไม่ได้อันนี้ต้องรอแป๊บนึงก่อนไก่
อันนี้สุกยังอันนี้สุกยังอันนี้เนี่ย
ดูไส้ดิอะไร ยังไม่ได้ เต้าหู้เต้าหู้
เราอยู่ตรงนี้นานไม่ได้เดี๋ยวซิลิโคนละลาย
<laughs> ไม่อะไรโถ
บอกเขาไปเราไม่มีซิลิโคนเรามีแค่ก้อนเทกก่อน
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เฮ้ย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 อย่าไปกลัวดิ
เฮ้ยอย่าไปกลัวดิสู้หน่อยสู้
อย่าโดนเตานะระวังเตาร้อน
สู้
เย้ แกน่าออกมาหน่อยแกน่าออกมาหน่อย เอาออกมาหน่อยค่ะว่าพูดอยู่ใกล้เตามันใก
ย่างไปด้วยเด้งไปด้วย
ล้เตาไปไกลต้องเอาออกมานอกเตา
โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อุ้มมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณนะคะ ใช่
ก็
EP ต่อไปนะคะ เราจะพาไปเจอกับร้านไหนที่อร่อยเด็ดๆนะคะ ก็รอชมกันได้เลยสำหรับวันนี้นะคะรายการ
หนูหิว
ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันหน้า EP หน้านะคะ ว่าเราจะไปร้านไหนร้านไหนเด็ดแล้วก็จะพาไปค่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวเราไปใช้นี่ก่อนเร็วๆย่างต่อไปย่างต่อไป
ใช่ใช้ นี่พี่อุ้มก่อน